อืม คันบ่มีหรือพ่อก็คือให้พ่อได้เปิดแค่นี้แค่ถึงพ่อได้เปิดสร้างบุญสร้างกุศลเด้อลูกเด้อ เออถวายน้ำมาอืม เดี๋ยวใช้รถขั้นใดเก่าขั้นนั้นนะอืมมือแค่นี้อืมอ่ะโคกโคกมันหมายเด้ออีนั่งกีดาพาวิชาราชเด้อ อืมเอารถบักเสือเอือแก้มานะนะอืมจะเป่ารถมันเด้อ
โอ้ย
มันว่ารถกูคักๆมันเฮงอ่างอยู่อืม อันนี้ ของใคร
ของเสียเอกจะปู
เออของบักเสือเออว่าแล้วดอกไม้เหี่ยวเหี่ยวน่ะอืม เออขอกราบพระว่าขอใส่คุ้มข้างคุณพ่อจะว่าให้ได้ให้ถือจะพอหวนเออก็คือช่วยมันนั่นแหละช่วยบักเสือเออน่ะมันมึงจะมาเอาเงินเติมน้ำมันอยู่อืม เออบักเสือเออมือนี้ก็คือเติมมือคือเก่าละมันว่าอืม ผมคือไปเติมแรง มาดามชื่อมาดามว่าสั่นอืม เออเพราะว่าพ่อเติมถือว่าสั่นชื่อซื้อขึ้นอืมบักเสือเออชื่อซื้อเด้อ
สี่สิบ
เอาไปเติมนั่นไปมันมาไม่เงินไปอืมชื่อซื้อไปชื่อซื้อเท่านั้นแหละอืม
สาธุสาธุครับปู่
ได้แค่นั้นแหละอืม อันนี้
ของลูกจะปู
เออของอีนางกองก่อยขอกราบคารวะขอใส่คุ้มข้างบุญพอผู้ขาไปน้ำมาเสียจะไปน้ำมันเด้อตัว คนละทาง โอ้หนอแต่คือจะได้คือรถคันเดียวกันพ่อ แยกกับมันก็ได้ตัวอืม
จ้ะปู
เออตัวมันคือคืออืม แต่ว่าอีนางกองก่อย เอาจังคือ อืม อืมเอา ไปเติมมันนี่ไป เอาพอว่าให้ไปเติมน้ำคือมาดามบอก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  ไปเติมมันนี่เด้อ
จ้ะปู
น้ำมือนั่งใช้ศึกษาเด้อ
จ้ะปู
อืมมือขึ้นมือ เอี่ยงว่ะ
เติมยากยากปู่
ผัวกับเมียกันยังบ่เติมคือกันเด้อ อืม อันนี้นางพจนีบุญมา
สื่อสารไปสื่อ
คารวะปู่ตานอขอเฟื่องฟ้าขอเบิกบุญพ่อขอเบิกบุญขอเบิกบุญขอเบิก
ใช่สามหรอ
เออ
เงินบ่มีสิใช้แต่พ่อ
มาดาม มาดามซีมาดามซีสวย
อืม สิให้บ่ให้คันบ่ให้ลูกนางให้แท้ว่าซั่นว่า เอออย่างมากกับพากันเติมน้ำมันมาก็ยังให้ค่าน้ำมันเราเด้ อืม ให้นะให้อีนางพจนีเท่าใด เก้าสิบอืม ให้อีนางเฟื่องฟ้าเท่าใดเก้าสิบอืมก็ให้เราดิก็คือว่าจังไงอยากมากกับมาเด้อลูกเด้อเอามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็ดูว่าหมดหรือยัง มีแค่นี้ละยืม
ปู ปู
หืม
เลขเอ่อฟันเสียจวนเขาบ่ครับ
เรียกบ่เสียจวน
ครับปู
บ่ หืมบ่เข้าของบ่เสียจวน
ของแม่คู่เลยครับปู
เข้าอืม เป็นยังคือปอดคือเหี่ยวเธอยืม พวกนี้เหี่ยวแค่ขันพอ
พอ
ปวดบ่หนีกูกับบ่กี่เลยขี้เดียดเนาะ แต่มันหนีกัน เห็บนี้เห็บนี้แล้ว ก็มาสืบกันโอ้งามงามงามมึงงามคือไว้ คือมันรบพอไปนั่งแตกเลยแตกไม่ชีฝาเลยอืม
แตกแล้ว แตกแล้วสีฟ้า
อืม
อืมหาบนก็ เขียนคือเขียนกันเร็วๆอืม อืม ชื่อหยัง เก้าศูนย์บอก บอกเก้าเก้าศูนย์รอเบิ่งจากว่าดูเนาะ
สี่เก้าศูนย์ดิปู
เสียบุญนำมะพร้าวเริ่มมันเป็นปวดก็ได้อืม
ครับปู
เลขบักเขียดจวนมาเก้ากับมาเจ็ดหรือไม่เข้า เลขแม่ครูมาเก้ากับสี่หรือ
ครับ
เขาหรือไม่เข้า จักบ่หูจักคือกันอยู่
ไม่ขาอะไรจะปู
เก้ากับสี่มาอืมมาเถียงแน่นอน เขาบักเขียดจวนกับมาน้ำไก่กับแม่ครูนะอืม
กันสิปู
อืม พ่อเป่าบ่พอเป่าจะขาบ่พอเป่าขาหนึ่งลืมเด้อ
เป่าขาหนึ่ง
เออนี่แหละอืม ที่ดีบ่พออืม เป่าน่ะคือเบิ่นเด้อเบิ่นน่ะคือเป่า คันเด็กเก่ากับเด็กเก่าทั่วกันเขาก็เรียกอื่นว่าเป่า
ครับปู
อืมเข้าใจเอ๊ะตามปกอืม มีแค่นี้จบข่าวเนาะ
ครับ
เออวันที่สิบหกขอถามปู่ชีพขาวหน่อยอืมว่าแม่ครูจะเบิกบุญได้เท่าไหร่ อ้าวขอนิมนต์ให้ลูกให้ร้านบอกบ่ต้องบอกเลขหรอกบอกว่าแม่ครูจะได้โชคบ่ อืมได้บ่ใช่
สาธุสาธุครับปู
ได้หลายบ่หลายบ่ใช่ หลายขนาดไหน เอาแต่ช่างมาช่างเอาได้บ่ได้ เอาเจ้าช่างเบิ่งว่าช่างขอบ่ช่างให้ขอบอกว่าได้แค่นั้นว่าช่าง อมมาดูกูคุยมาดูกูคุยก็ได้ยินเด้อ
ครับปู
ปูแต่คือช่างให้เด้อบัดอืมโอ้ ไม่ครูมีโชคเนาะอืม จะได้โชคใหญ่ อ้าถูกน้ำหนักเนี่ย เอาไม่คู่เบิกช่างลืมไป
ครับ
ผู้ได้กระเดาบ่ถือนอกจากผู้ตาเนาะ
ครับปู
เพราะว่า พอช่างเบิ่งแล้วน้ำหนักไม่คู่อยู่ที่เท่าไหร่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเด้อ
ตรงเป๊ะมันบ่ปู
เคแค่นี้จบข่าวเนาะ
ครับ
อ่ามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูก บอกเติมน้ำมันอยู่ดีๆแบบที่ตัวเองนี่แหละ อันนี้เขาก็หนี
ของวันที่ อ่าสิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับหลังจากแม่ครู่นะครับพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะครับนำผ้าลูกศิษย์ลูกหานะครับล่ำถวาย องค์เจ้าปู่องค์เจ้าย่าองค์ปู่ทุกพระองค์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า <coughs> ปู่ให้แนวทางแล้วก็แม่ครู่ก็นำผ้านะครับลูกศิษย์ ลูกหาขึ้นหอนะครับเอานำปัจจัยของ เอฟ ซี นะครับที่ฝากมารวมบุญ ครับอ่ากับแม่ครู่นะครับกับปู่ตากับปู่ชีพขาวนะครับเอาขึ้นถวายให้แล้วนะครับเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับว่าจะเป็นผู้ถวายหัวหมูก็ถวายให้ก้อนไปแล้วนะครับพร้อมกับ คนที่ฝากมาร่วมสร้างนะครับกับแม่ครู่หอมหัวเน่าครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมก็ได้ถวายให้แล้วครับสาธุสาธุไปน้ำกัน นะครับ เอฟ ซี ท่านใดไม่ว่าจะเป็นของคุณของแม่ครู่นะครับของแม่ครู่เพิ่นก็อ่านไล่แล้วก็ ครับเพิ่นก็ถวายปู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับอ่าเริ่มมาตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับมื้อนี้งวดนี้ก็ไม่ได้ขึ้นอ่า หอหลายงวดเนาะแตงโมหลายมื้อ ครับวันที่สิบสี่นะครับปู่ตาบานเลขที่ของพอสาธิตนะครับอ่าหลังสุดท้ายท่านอ่าหลังสุดท้ายก็คือ อ่าฝาโลงแล้วครับหลังสุดท้ายหลังยาวๆกับเก้าเก้าหนึ่ง โอ้สงสัยว่าปู่ว่ามีเป่าขาหนึ่ง ครับเป่าขาหนึ่งครับ อาจจะเป็นเก้าเก้าก็ว่าได้เนาะครับเนาะเขาก็พิจารณาเอาเนาะครับแล้วก็บ้านเลขที่ที่จัดงานอ่าพอสาธิตกับสาม สามห้าหกนะครับสามห้าหกนะครับบ้านเลขที่จัดงานสามห้าหกแต่ว่าปู่บอกว่าบ้านเลขที่หลังสุดท้ายปู่ก็บอกฮอดพอสาธิตดิ
ค่ะ
อ่าครับไม่มีผู้ใดถามหาที่แต่ก็บอกหา
ค่ะ
ครับอ่าแต่ว่าปู่บอกว่าอ่า บ้านเลขที่ของอ่าพ่อสาธิตหลังสุดท้ายท่าน หลังยาวๆ <laughs> ครับ ครับบ้านเลขที่กับเก้าเก้าหนึ่งนาะครับคือฝาเลขไทยเลขฝาโลงนั่นแหละ ครับแต่ว่าเลขที่บ้านจัดงานก็คือสาอ่าสามห้าหกแต่ว่า เลขที่บ้านที่พอสาธิตเพิ่นสร้างแต่ที่แรกที่แรกเลยนะครับก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ บ้านเลขที่ห้าเจ็ด
อืม
ครับห้าเจ็ดนาะครับเนาะแล้วก็ <coughs> ครับ ปูว่าอ่าวันที่แต่วันที่สิบสี่นะครับปูบอกว่ายิ้ม แตงโมนาคน้อยแล้วก็เกวันนะครับอายุ สิอยู่ได้ฮอดเจ็ดสิบปีว่าซั่นว่าอ่าแต่ว่าแม่ครู่สิอยู่ได้สิบเจ็ดปีนะครับอ่าแล้วก็ปู่ตาขับขายปลาล่าโลละเก้าร้อยเก้าสิบนะครับเฮากับพิจารณาเอานะครับเนาะ <coughs> สำหรับอ่า ครับตัวเลขคำนวณของแม่ครู่นะครับงวดนี้นะครับงวดวันที่สิบหกนะครับ อ่ากันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแม่ครู่คำนวณได้เก้ากับสี่ครับแม่ครู่เมื่อเช้านี้เพิ่นก็หยิบลอตเตอรี่นะครับเก้าเจ็ดประกาศหาเก้าเจ็ดอ่าแต่ว่าตัวเพิ่นมักอ่าก็มีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับแล้วก็เก้าศูนย์อ่าครับผมมากับพิจารณาเอาครับแต่ว่าเพิ่นกันไว้ก็ว่าเจ็ดสี่ กับอ่าเจ็ดสี่กับสี่สี่แล้วเว้าเมื่อเช้านี่
ค่ะ
นะครับอ่า ครับและสำหรับของเสียจวนนะครับของเสียจวนนะครับงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับของเสียจวนครับงวดนี้มาเจ็ดกับมาเก้านะครับอ่าสำหรับเสียจวนเพิ่นอ่า จับคู่ให้ครับหลักเจ็ดเนาะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง ครับแล้วก็หลักเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเก้านะครับก็มาเป่าคือกันได้ในแตงโม ครับเพราะว่าปูว่ามีเป่าขาหนึ่งว่าซั่น อ่าหรือว่าเบิ้ลนะครับ เอฟ ซี กับพิจารณาเอานะครับเนาะแอดยิมแอดไอแอดแตงโมก็เป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชม ครับหลังจากถวายปัจจัย เอฟ ซี ที่ร่วมบุญมาแล้วนะครับอ่าให้บรรทุกผู้ทุกคนนะครับครับผมแล้วก็ปู่ก็บอกว่าปู่ตานะครับให้คุณแม่ปัตมานะครับเติมอ่า จงเงินให้ คุณพ่อเขียนปากแกนะครับเติมน้ำมันเจ็ดสิบบาทอ่าเจ็ดสิบบาทนะครับเนาะแล้วก็ปู่ตาครับให้เพื่อให้เสียเอกเพิ่มค่าน้ำมันเพราะว่าเสียเอกอ่า บ่ลงทุนสันว่าเติมน้ำมันกับเมาแตน้ำแมวสันว่า อ่าครับผมปู่ได้ให้เสียเอกเพิ่มเก้าสิบบาทนะครับเป็นเก้าสิบบาทแล้วก็ ปู่บอกว่าทะเบียนรถคันที่เสียเอกก็ไปแก้น้ำนะครับอ่าคันเอ่อมาหมอกอ่าคันมาหมอกที่เสียเอกยืมไปแก้น้ำเมื่อวานนี้ก็คือเจ็ดศูนย์สี่สามนะครับปู่บอกว่าล่างออกไปกันว่า เมื่อแน่เรียกแตงโมอาจจะมาล่างก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับเฮากับบ่แน่เนาะครับเจ็ดศูนย์สี่เอ่อเจ็ดศูนย์สี่สามนะครับเด้อที่ขั้นไปแก้น้ำครับผม อ่า ครับแต่ละกาซีมาดามบัดนี้ซีมาดามปู่บอกให้แอดยิมเขียนเนาะซีมาดามมาดามหวกมาดามเตียงมาดามแดงมาดามเลี้ยงนะครับให้ออกกัน อ่าตั้งปั๊มน้ำมันใหม่นะครับตั้งปั๊มน้ำมันใหม่ซีมาดามครับให้ปู่บอกว่าเก้าสิบบาทนี่มันแพงสริสาขายแพง ครับขายแพง ให้แม่เตียง อ่ากับทีมงานเนาะครับซีมาดามนี่ครับขายน้ำมันลิตรละสี่สิบบาทถือถือกุสันว่าอ่าสี่ สี่สิบบาท สี่สิบเอ็ดบาทกุสันว่าอ่าเอากับพิจารณาเอาสำหรับคุณ
ค่ะ สี่สิบขึ้นไปแล้วเนาะค่ะ
อ่าสี่สิบขึ้นนะครับสี่สิบขึ้นนะผู้บรรลงบอกสี่หนึ่งนะครับอ่ากับพิจารณาเอาแล้วก็ผู้ให้คุณอ่า อ่าวันนิชาคำนกขุมนะครับอ่า ผู้บอกว่าอยากขันอยากมาหาพ่ออยากมาเห็นกับเขาพ่อกินพ่อจะให้มาอยู่ดีสันว่าให้คุณออนนิชาคำนกขุมเติมน้ำมันมาเจ็ดสิบบาท อ่าครับให้คุณออนนิชาครับเติมน้ำมันมาเจ็ดสิบบาทแล้วก็ผู้บอกว่าเบิ้ลขาหนึ่ง
ค่ะ
อ่าเบิ้ลขาหนึ่งระวังของเสียจวนเขาแม่คู่มาเข้ากันอาจจะเป็นเก้าเก้าก็ได้ นะครับเอาพิจารณาเอาเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดถึงสี่แม่แตงโมเพราะว่า
ค่ะ
บัตรสุดท้ายอ่าบทสุดท้ายปู่ก็บอกว่า น้ำมันเนาะครับน้ำมัน อ่า อ่าน้ำหนักแม่คู่นะครับปู่ถามปู่ชีปะขาวอ่าว่าแม่คู่สิได้โชคบ่ แต่ว่าปู่ชีปะขาวครับค่าเขาพรรษาเพิ่นจำศีล นะครับให้บอกเป็น น้ำหนักอะไรหรือว่ามีโชคบ่ครับเอาเอาบอกไปเอาไปสร้างน้ำหนักเอาเนาะเอาสันว่าครับปู่ชีพขาวเนาะครับเลยบอกว่าแม่ครู่น้ำหนักได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบครับก็มาเป่านายที่แตงโมเจ็ดเจ็ดแม่นบ่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอากับพิจารณาเอาแล้วก็ปู่ก็บอกหาพอสาธิตต้องจันเนาะอ่าครับเพราะว่าเพิ่นก็เป็นลูกหลานอ่ามาสร้างบุญร่วมกันเกือบสองปีพุ่นเด้
ค่ะ
ครับที่มาเฮ็ดเพลงมากินมาอยู่น้ำกันอยู่หอปู่ชีพขาวเฮานี่เนาะครับอ่าแล้วก็ไปร้องปอกร้องเพลงน้ำกันพร้อมกับแม่ครู่นะครับก็ถือว่าสนิทสนมอยู่ครับปู่ได้บอกว่าอายุพอสาธิตก็อายุได้เท่านั้นละหกสิบแปดปีนั่นล่ะครับหกสิบแปดปีนะครับเฮาก็พิจารณาเอานะครับเนาะสำหรับแนวทางมื้อนี้ปู่ก็เน้นเก้าสิบคือเก่า
ค่ะ
จะมักหลายล้านถือเปอร์เซ็นต์น้ำมันเปอร์เซ็นต์ว่าให้ไปเติมน้ำสาลิสาล่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่า
ค่ะ
เก้าสิบ หกสิบจังซี่เฮาก็อย่าลืมเก้าศูนย์หกศูนย์นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับปู่ก็บอกแอดยิมมันละนะครับปู่เรากำกำปั้นจังซี่แม่แตงโมแอดยิมก็ยังตีบ่ออกอยู่ครับนี่กำกำปั้นจังซี่ล่ะแต่แต่ว่าเกวัดมันตีว่าเป็นหกกันล่ะแต่หกหยังเนาะแต่ว่าจานหกได้มื้อเช้านี่
ค่ะ
ครับมื้อเช้านี่จานผู้จานหกนะครับเก้าอาจจะเป็นหกก็ได้ครับเฮาพิจารณาเอาเก้าศูนย์หกศูนย์จังซี่ครับ เอฟ ซี ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เสียสละเวลาอันมีค่านะครับเขามากดไลค์กดแชร์ให้งวดงวดนี้บ่ได้ลงคลิปหลายครับ เอฟ ซี ก็ยังติดตามคือเก่า
ค่ะ
ครับก็อย่าทิมกันเนาะครับก็เป็นกำลังใจให้กันอ่าเพราะว่าปู่เพิ่นก็บ่ค่อยอยู่เพราะว่าปู่เพิ่นก็ไปออกงานออกคอนเสิร์ตอยู่เรื่อยนะครับอ่าครับผมเพราะว่าปู่มายามใดปู่แม่ครู่เพิ่นก็ทักไปให้มาเข้าหอคือเก่าครับก็มาอ่าสายบุญก็ยังคือเก่าแหละครับแม่ครู่ก็พาเฮ็ดพาสร้างไปเรื่อยๆจนสิตายป้าจากกันพุ่นละนะครับไปเรื่อยๆนะครับอ่าลูกหลานของปู่นะครับทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศนะครับอ่าก็ให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงครับมื้อนี้ก็ขอให้สุขๆมันๆน้ำกันด้วยบารมีองค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตาและก็แม่ครู่หอมหวนนะครับเนาะครับเก้าศูนย์หกศูนย์ครับผมแล้วก็ปู่บอกว่าเบิ้ลขาหนึ่งนะครับอ่าเบิ้ลขาหนึ่งก็คืออ่าก็เก้าเจ็ดเจ็ดนั่นแหละนะครับก็มีสองตัวนี้บ่แตงโม
ค่ะ
ครับเฮากับพิจารณาเอานะครับเบิ้ลขาหนึ่งครับ
ค่ะ ก็อย่าลืมซีมาดามเด้อค่ะ
อ่า ครับแล้วลืมซีมาดามสี่ศูนย์น้ำมันเลยสี่สิบบาทกันไปเนี่ยปู่แห่งบอกว่าอ่าเติมขึ้นมาสั้นว่าเติมยับขึ้น
ค่ะ
สี่ศูนย์อาจจะอยู่บนอ่าครับแล้วสี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็ไว้น้ำเนี่ยห้างเทียมันอ่าน้ำหนักของอ่าแม่คู่ครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบอ่าครับเพราะว่าเจ็ดศูนย์ปู่ก็ให้อ่าเว้าหลายอย่างเด้ครับมือไปแต่งนั่นอยู่หอปุรีกันนะครับเก้าร้อยเจ็ดสิบก็ลืมบ่ได้ครับเจ็ดสิบจังซี่เอากับพิจารณาเอานะครับเนาะสำหรับคลิปนี้แตงโมมียังเพิ่มเติมบ่
บ่ค่ะ
ครับสิไป
ให้
ลงคลิปสั้นใน เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะครับเนาะครับก็ขอ
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนานะครับเนาะปู่บอกว่าของเสียจวนที่แรกว่าของเสียจวนมามานะครับเอาไปมามาน้ำกันกับแม่คู่ว่าซั่นว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับของของของเสียจวนมาเก่ากับมาเจ็ดอ่าปู่บอกว่ามาน้ำกันกับแม่คู่เมื่อเก่าสีมาน้ำกัน หรือว่าจังใด เอฟ ซี กับพิจารณาเอานะครับเนาะอ่าสายวิ่งสายแลนครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมแอดไอแอดแตงโมกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ